เอิ้นมาเจ้าอยาก ลุ้นลอตโต้นำข่อยบ่ข่อยอยากลุ้นก็มา ข่อยสิเบิ่งทีหลัง เบิ่งทีหลังก็บ่ต้องแล้วค่ะข่อยเฮ็ดเอง ข่อยเอิ้นแล้วบ่มาถือว่าเจ้าสารสิทธิ์ กินบักแตงโมพี่น้อง อืม อืม ข่อยจะลองมองตัวนี้ ไม่ค่อยเห็นสิไม่มีงานหรอ ตัวนี้ สามสิบคน มา บอกเลยอย่าเล่นโต มามาก็แล้วแต่เธอ เฮ้ยกูเบิ่งแล้วกูบ่เป็นตาได้ ไปคนละซีกโลกแท้สู ขอเก้าสิบเนี่ยนี่มันได้บ่นี่ โอ้ย เอา
Vadå?
ก็ได้ Detta,
Den där då?
jag vet inte. Så förklart först. Tre olika som vann. De skriver här. มันบ่มันต้องมาสามอัน มันก็บ่มาเนาะ ฮะ
Ja, vad var det där istället?
Har trettiotvå gången nittiotvå gången tvåhundratvå gången andra bara ett มันต้องสามอันจังสิชนะโอ้จังสิได้เงิน
Hallå?
ก็ได้สามสิบคนสองอัน เก้าสิบคนสองอันสองร้อยคนสองอัน มันต้องมาสามอันมันจังสิได้เงิน อืมแต่อันนี้เม็ดมันหน่อยมันกินได้ทั้งหน่วยเลย คำว่าละถั่วทั่ว อืมเอาสกอร์ได้ สิบ Förlorat tiden.
Mm.
ไปนั่ง เพื่อความม่วน ค่ะมันเป็นรูปอัน
Du har
ฮะ
skrapa här.
ดูสกอร์ปะอันเออ
Jag?
อันถ้ามันเป็นรูปตัวนี้ที่แม่น้อยซี่คันมาสามอันนะได้ไปอันหมุนรางวัลใหญ่นะคะ มันบ่มาดอกวาสนาเฮือบ่แตกบ่ได้กินดอกเอาค่อยเอามีดให้ขูดบ่ขูดอืมมีดบ่แม่นก็บ่ขูดดิเฒ่าไปเปลี่ยนอันใหม่เนี่ยอืมรับสมองพักผ่อนสมองนิดหน่อย
Åh. Du kan skrapa.
เอาดูยันป้ามีคนละ
Ja.
ค่อยๆขูดเพิ่นสิรุ่นบ่ลีลาได้จวดได้โว้ยมาตายยังล้านหนึ่งโอ้บ่ได้กินดอกเอามาไปนั่งเบิ่งซอยเขาไปเฮาสิได้เงินคืนบ่นี่เทวดาฮะเว้ยดูสิแตกออกหน่อยมีแต่อย่างละสองคำบ่ละทั่วทั่วรางวัลใหญ่ก็ได้สองมันต้องมาสามมันจังสิได้นะคะอันนี้จังสิได้ไปหมุนในรายการทีวีห้าสิบโคนนะมาสองพันหนึ่งมาสองสองพันสองสองหมื่นห้ามาหนึ่งล้านหนึ่งมาหนึ่งแสนหนึ่งมาหนึ่งบ่ได้สิแตกดอก
Ingenting.
จุกทรูเลยก็คิดว่าอันนี้ก็บ่ได้อันก็มาสองรางวัลใหญ่ที่มันเป็นรูปมันรูปมงกุฎนั่นคันมาสามห้วยฉันกับพ่อใหญ่ได้ออกทีวีเด้ออืมแปดสิบบาทก็ซอยเข้าไปเอาคืนสู่เข้าบ้าน
Ingenting heller.
รับรู้ไหม
Nej, det var ingenting.
Jag har köpt den för klippa hår för det. Den så kan man kan inte gå i håret så mår bra. Det var länge sedan. Det är vi har inte för ja. Behöver inte ladda här. Det är omslutat där vi har den kontakt så.
Det är som jag har hemma. สิเอาอันสั้นเอายาวเอาหนาเอาบาง อันนี้มันเป็นหวี Det är lika som คอมค่ะอะไรคำมาคอม så
Come.
อืม กูก็เว้าไปว่ามากูก็ลืมภาษาเนาะ หวีคำนะหวี แก้ได้ปะมันโอเคเลย Det stuck. Jag kan se hur mycket batteri innan. Om det slutar vi kan ladda på nästa gång också.
Ja.
Men vi tar den för trasigt först. Sen vi kastar till second hand. Det är som gammal. Kan ta den nästan. ใส่ตัวนั้นให้มันห่างก่อน มันไก่มันก็ห่างแล้วแต่ว่าให้มันไกลกว่านี้ก่อนแล้วก็สิเอาไปร้านมือสองนะคะ ให้คนที่เขา ที่จริงน่ะ ถ้าเป็นเมืองไทยน่ะ มันสิมีหม้องลับมีดเนาะ รับรับมีดแล้วก็ใส่น้ำมันให้แม่นบ่ แต่อยู่นี่น่ะ ของอีหยังทุกสิ่งอย่างพังแล้วก็คือ เอาไปทิ้งเลยค่ะ อย่างพัดลมแม่น้อยนี่คันเอาไปบ้านเฮานี่ก็ซ่อมบ่เกินห้าสิบบาทก็หมุนคืน แต่ว่าอยู่นี่มันมีหม้องซ่อม มีอย่างเดียวคือทิ้งอย่างเดียวค่ะ ของในเรือนนี่จะไปทิ่มหลายอยู่ในพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าน่ะ เอาไปกองไว้อยู่ห้องน้อยก็ได้ แล้วก็ยังมีพัดลมอีกนะคะ ที่อยู่ในห้องพ่อใหญ่พัดลมตั้งตัวน้อยๆที่แม่น้อยเคยใส่ แล้วก็มีอั่น เครื่องชงกาแฟอีกเครื่องหนึ่งอยู่ในห้อง ห้องเก็บของหน้าห้องนอนนี่ ให้มื้อเลิกเลิกดีเมื่องะเลิกงามยามดีก่อนสิขนไปใส่รถแล้วให้เราพาไปทางบ้านเมียเก่าแล้วน่ะ เอาไปทิ้งพุ่นค่ะของพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะสิทิ้งทั่วไปบ่ได้เด้ แต่ว่าอั่น อิหยังก็ แบตเตอเลี่ยนนั่นแม่น้อยสิเอา เอาใส่ถุงไปอั่นร้าน second hand เพราะว่าอันนั้นมันชิ้นน้อย แต่พัดลมคันเอาไป second hand มันก็บ่มีหม้องสิใส่เนาะมันบ่มีตู้หยอด ตามนั้นพี่น้อง